แม้ว่าเหตุการณ์พายุเฮอริเคนแซนดี้ที่พัดถล่มในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกของสหรัฐจะผ่านมากว่า 3 วันแล้วนะครับ แต่ว่าชาวอเมริกันจำนวนมากยังคงไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล โดยเฉพาะชาวอเมริกันที่อาศัยอยู่บนเกาะสตาเทนในนครนิวยอร์ก ซึ่งล่าสุดพวกเขาก็ได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งส่งเจ้าหน้าที่รวมไปถึงอาหารและก็น้ำดื่มสะอาดเข้าไปในพื้นที่ เพราะว่าขณะนี้พวกเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก ไม่มีทั้งอาหารและน้ำดื่ม ส่วนที่พักอาศัยก็ถูกพายุพัดทำลาย พวกเขาต้องการที่อยู่อาศัยชั่วคราว ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวในช่วงเวลากลางคืน อย่างไรก็ตามทางการสหรัฐก็ยืนยันว่าได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจความเสียหายบนเกาะสตาเทนแล้วขณะเดียวกันสภากาชาดสากลได้มีการส่งรถบรรทุกอาหาร น้ำดื่มและก็ยารักษาโรคกว่า 10 คัน ลงไปในพื้นที่ดังกล่าว สำหรับยอดผู้เสียชีวิตจากพายุเฮอริเคนแซนดี้พัดถล่มสหรัฐในครั้งนี้นะครับ ขณะนี้มีมากกว่า 90 รายแล้ว ขณะที่ชาวอเมริกันกว่า 4,500,000 คนใน 12 มลรัฐที่ได้รับผลกระทบก็ยังคงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ ซึ่งทางการสหรัฐก็คาดการณ์ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจมีมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ 1,500,000 ล้านบาทครับ